เขาเห็นนักสเก็ตคนนี้เนี่ยไถพลิ้วไหวดังสายลมเหมือนกับเทวดา แถมยังตรงนั้นเนี่ยมีต้นปาล์มเป็นทิวภาพยาวเป็นพื้นหลังฮะ และนี่ฮะคือที่มาของคำว่า Palm Angels นั่นเองฮะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ FAVhistory ครับ รายการที่จะพาคุณไปเปิดประวัติแบรนด์เฟี้ยวๆของชาวแฟสกันนะฮะ วันนี้ฮะแบรนด์ที่ผมจะเปิดครับ เป็นแบรนด์ที่ เขาดังในชุดวอร์ม ใบเท่านี้ไม่ใช่ H&M ฮะ H&M เราพูดไปแล้วฮะ นี่ฮะ Palm Angels นั่นเองนะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดประวัติกับแบรนด์ Palm Angels ครับผม ก่อนที่จะไปชมคลิปฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel coolkidsth ไว้ด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปฮะ เริ่มกันเลยครับผมกับแบรนด์ Palm Angels ครับ แบรนด์นี้นะฮะก่อตั้งขึ้นในปี 2015 ครับ โดยคุณ Francesco Ragazzi ครับเขาเป็นช่างภาพชื่อดังจากอิตาลีฮะและที่พิเศษไปกว่าการเป็นช่างภาพครับเขาพ่วงตำแหน่งการเป็นที่ปรึกษาและ Art Director กับแบรนด์แฟชั่นตำนานสุดหรูจากอิตาลีอย่าง Moncler ครับผม ซึ่งต้องย้อนกลับไปเล่าก่อนนะครับผมว่า Palm Angels ก่อนที่จะมาเป็นแฟชั่น streetwear เท่ๆเนี่ยชื่อของ Palm Angels ครับได้ปรากฏให้ได้ยินมาตั้งแต่ปี 2011 แล้วนะครับ เพราะฟรานเชสโกนะฮะได้นำคำว่า Palm Angels มาใช้ตั้งชื่อกับภาพถ่ายของเขาครับรวมไปถึงการเป็นหนังสือภาพเกี่ยวกับวัฒนธรรมสเก็ตบอร์ดของเขานั่นเองนะฮะโดยภาพที่ว่านะฮะคือภาพของผู้ชายผมยาวสีบรอนซ์กำลังเล่นสเก็ตบอร์ดอย่างพริ้วไหวดังสายลม อยู่กลางพื้นหลังที่เป็นต้นปาล์มบนหาดเวนิสที่รัฐแคลิฟอร์เนียครับ เพิ่งรู้เนี่ยว่า Angels หมายถึงผู้ชายโห อ่ะซึ่งฟรานเซสโกนะฮะได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าเขาเห็นนักสเก็ตคนนี้เนี่ยไถพลิ้วไหวดังสายลมเหมือนกับเทวดา แถมยังตรงนั้นเนี่ยมีต้นปาล์มเป็นทิวภาพยาวเป็นพื้นหลังฮะยิ่งดูเหมือนเทวดาขึ้นไปใหญ่ครับ และนี่ฮะคือที่มาของคำว่า Palm Angels นั่นเองฮะอ่ะยังไม่จบฮะผมขอพูดถึงหนังสือภาพเพิ่มเติมอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ หนังสือภาพที่พูดไปก่อนหน้านี้นะฮะมันมีเนื้อหาภาพที่เกี่ยวกับ community ของสเก็ตบอร์ดทั้งหลายแหล่ฮะทั้งภาพตัวแบบที่เล่นสเก็ตบอร์ดรวมถึงแฟชั่นเสื้อผ้าของคนเล่นด้วย ซึ่งหนังสือเล่มนี้นะฮะถูกตีพิมพ์ครั้งแรกเมื่อปี 2014 ฮะโดยสำนักพิมพ์ History นะฮะและได้เจ้าพ่อ street อย่างฟาเรลวิลเลียมมาช่วยเขียนคำนำในหนังสือให้ด้วยนะฮะถ้าใครสนใจนะครับยังคงสามารถหาซื้อได้อยู่นะครับผมเห็นแวบๆนะว่าเหมือนเว็บ History จะยังมีขายอยู่นะฮะลองไปดูกันได้นะครับโดยตัวฟอนต์นะฮะที่ใช้บนปกของหนังสือนะฮะก็เป็นตัวโลโก้หลักของแบรนด์ Palm Angels เองด้วยนะครับซึ่งฟอนต์ที่ใช้เนี่ยเขาเรียกเป็นฟอนต์แบบ Old English นะให้กลิ่นอายของปลายยุค 70 ที่เป็นยุคบุกเบิกของวัฒนธรรมสเก็ตบอร์ดครับและในยุคนั้นฮะก็ต้องให้นี่เลยครับ Z-Boy หรือ Z-Boy นะฮะแห่ง Dogtown นักสเก็ตบอร์ดในตำนานที่พูดเลยว่าภาพของ Z-Boy หรือ Z-Boy เนี่ยถูกปรากฏในหนังสือของฟรานเชสโกอีกด้วยครับผม กลับมาต่อฮะที่ Palm Angels ของเรานะครับ ซึ่งกลายมาเป็นแบรนด์แฟชั่นในปี 2015 ฮะ โดยตัวคุณฟรานเชสโกนะฮะที่เป็นผู้ก่อตั้งของแบรนด์เนี่ยเป็นคนที่มีความหลงใหลในภาพถ่ายที่เกี่ยวกับแฟชั่นมากๆนะครับ ประกอบกันด้วยการที่เขาเนี่ยสั่งสมประสบการณ์ในการทำงานกับ Moncler มานานกว่า 15 ปีฮะทำให้เขาเนี่ยมีความคิดที่ครีเอทีฟมีความคิดสร้างสรรค์เกี่ยวกับแฟชั่นอย่างมากครับ รวมถึงอิทธิพลจากการที่เขาเติบโตมาทั้งในวัฒนธรรมที่อเมริกา และก็อิตาลีฮะแบบว่าปกติเนี่ยเขาอาจจะเรียนมัธยมที่อิตาลีฮะพอโตขึ้นมาก็เป็นเด็กชิคๆเป็น college student ที่เรียนที่อเมริกาอะไรแบบนั้นฮะนี่จึงทำให้เขานะครับมีวัตถุดิบดีๆ จากทั้ง 2 ประเทศที่เขาใช้ชีวิตอยู่ร่วมมาครับผมทั้งอเมริกาและอิตาลีนั่นเองนะฮะเขาเนี่ยก็เอามาสร้างอัตลักษณ์ของแบรนด์ฮะที่มีการผสมผสานอย่างลงตัวนะครับโดยการนำวัฒนธรรม street ของอเมริกา มาตีความผ่านตัวตนของเขา ซึ่งเป็นคนอิตาลีออกมาจนเกิดเป็นแบรนด์ Palm Angels ขึ้นมาฮะซึ่งบุคคลนะฮะที่ฟรานเชสโกนี่เขาพูดเลยนะครับผมว่ามีอิทธิพลต่อเขามากๆครับ นั่นก็คือพี่บ๊อบมาเล่ฮะอ้าว ทางเดียวกันนี่หว่า อ่ะมาต่อกันนะฮะ คือพูดเลยนะครับผมว่าบ๊อบมาเล่เนี่ยสำคัญกับฟรานเชสโกมากๆนะครับ ถึงขั้นว่าคุณฟรานเชสโกให้สัมภาษณ์กับนิตยสาร Culture ไว้ว่า Bob Marley was always big influence for me. He's inspired me the most and still does. แปลว่าบ๊อบมาเล่เนี่ยเป็นคนที่มีอิทธิพลต่อผมมากๆ เขาเป็นแรงบันดาลใจให้กับผม ตั้งแต่วันแรกจนถึงตอนนี้ เขาก็ยังคงให้แรงบันดาลใจกับผมอยู่เสมอ นี่คือสิ่งที่ฟรานเชสโกนะฮะพูดไว้นะครับ และนี่แหละครับ เพราะเฮียบ๊อบมาเล่เนี่ยแหละครับ เลยทำให้ไอเทมของ Palm Angel ชิ้นแรกๆเนี่ยโด่งดังเป็นพลุแตกครับ แถมยังสร้างชื่อให้กับแบรนด์ไม่ใช่น้อยเลยนะฮะ และสิ่งนั้นนะฮะก็คือนี่ครับ tracksuit ฮะ บ๊อบมาเล่ฮะเขาชอบใส่ tracksuit แบบนี้นะครับ คุณฟรานเชสโกก็เลยดึงดีไซน์แบบนี้นะฮะมาอยู่ในแบรนด์ Palm Angels นั่นเองนะครับ ซึ่งคุณฟรานเชสโกได้นำรูปแบบของ tracksuit แบบนี้นี่แหละ มาทำให้มันทันสมัยขึ้น และแน่นอนฮะก็แปะโลโก้ของแบรนด์ลงไปครับ เท่านี้จบฮะ เพียงแค่เป็น tracksuit แปะโลโก้เข้าไปเพียงแค่เท่านี้ฮะ ถูกจับตามองและพูดถึงเป็นอย่างมากนะฮะในวงการแฟชั่นนะครับ และที่สำคัญครับผมด้วยความที่ฟรานเชสโกเป็นคนชอบฟังเพลงแรปครับเขาก็เลยขยายฐานแบรนด์ตัวเองออกไปนะฮะโดยการไปทำสัญญากับนักร้องชื่อดังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น A$AP Rocky Playboi Carti Joe Jonas นะครับผมพูดเลยว่าคนเหล่านี้นะฮะก็ได้ใส่แบรนด์ Palm Angels ออกไปนะฮะเวลาขึ้นคอนเสิร์ตบ้าง เวลาอยู่ใน MV บ้าง และในเมื่อบรรดาศิลปินดังๆ ใส่เยอะขนาดนี้ ไม่แปลกครับที่แบรนด์จะดังเป็นพลุแตกครับ ยังไม่หมดฮะยังมีอีกหนึ่งอย่างครับที่ทำให้แบรนด์แบรนด์นี้เป็นที่จับตามองครับ นี่เลยฮะคนไทยใส่เยอะมากนะครับ รองเท้าแตะฮะที่มีคำว่า Palm Angels ใหญ่ ๆ อยู่บนรองเท้าครับ ซึ่งรุ่นนั้นนะฮะมีชื่อว่า Palm Angels Rubber Slide Black ครับผม และนอกเหนือจากเฮียบ๊อบนะฮะที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณฟรานเชสโกนะฮะยังมีนี่ครับราฟาเรนครับอีกหนึ่งดีไซเนอร์ที่ส่งอิทธิพลต่อเขามากๆนะครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์เนี่ยค่อนข้างเป็นไลฟ์สไตล์ที่เขาชอบนะครับยังไม่หมดครับยังมี Prada ฮะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่มีเอกลักษณ์กับตัวตนของแบรนด์ที่ชัดเจนมากจนเขาเนี่ยต้องยกนิ้วให้ฮะนิ้วโป้งฮะที่ยกให้ฮะไม่ใช่นิ้วกลางนะฮะ จะเห็นว่าแรงบันดาลใจในการออกแบบเสื้อผ้าของแบรนด์ Palm Angels นะฮะมักจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากสิ่งรอบตัวของเขาครับทั้งดนตรี ศิลปะ วัฒนธรรมสตรีทรวมไปถึงกีฬาต่างๆด้วยนะฮะและแน่นอนครับว่าทุกคอลเลกชันที่ผ่านมาเนี่ยฟรานเซสโกลงมือเองกับทีมทุกครั้ง บอกเลยว่าเขาเนี่ยหลงใหลและทุ่มเทกับแบรนด์แบบสุดๆครับผมโดยฟรานเซสโกนะฮะเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเขาเนี่ยต้องการสมดุลเวลาของชีวิตของเขานะครับเพราะว่าเขาเนี่ยก็ต้องมีทั้ง Moncler มีทั้งครอบครัวของเขาแล้วก็มี Palm Angels นะฮะ โดยเขาให้สัมภาษณ์แบบนี้ฮะ แต่ละวันนะฮะเขาจะใช้เวลา 7 โมงเช้าถึง 9 โมงเช้ากับครอบครัวครับ หลังจากนั้นฮะ ต่อมาทำงานเป็นที่ปรึกษาให้กับแบรนด์ Moncler 9 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มฮะ แล้วหลังจากเลิกงานนะฮะเขาก็พุ่งฮะเข้าสู่ Palm Angels ตั้งแต่ 1 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม หรืออาจ late มากกว่านั้นครับผม และหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็เอามาเวลากลับมาให้ครอบครัวเหมือนเดิมฮะ แน่นอนฮะว่าถ้าเกิดคนทั่วไปมองเนี่ยอาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาโหมงานไปหรือเปล่า แต่ไม่เลยนะครับ เขาบอกว่าการทำ Palm Angels เนี่ยมันไม่ใช่งาน แต่มันคือความสนุก มันคือ passion เราทำในสิ่งที่เราหลงรักเนี่ยยังไงมันก็ออกมาดี และเขายังบอกต่ออีกนะฮะว่าสิ่งที่เขาเสียดายมีแค่หนึ่งอย่างครับ คือเขาไม่มีเวลาออกกำลังกายฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับตัวเองฮะ เพราะเวลาทั้งหมดที่เขามีเนี่ย spend ให้กับงานกับครอบครัวหมดแล้ว โอ้โห นี่แม่งบุคคลตัวอย่าง พูดได้เลยนะครับผมว่า Palm Angels เนี่ยเป็นแบรนด์น้องใหม่ก็จริงนะฮะ แต่เบื้องลึกเบื้องหลังของเขาเนี่ยก็ไม่น้อยเลยนะฮะ โดยในปี 2015 ครับคอลเลกชันแรกของแบรนด์เนี่ยก็ได้ถูก launch ออกมาครับ เป็นเสื้อผ้าแบบ Unisex Ready to Wear ครับ ผู้ชายก็ใส่ได้ ผู้หญิงก็ใส่ได้เหมือนกันฮะ ใครที่อยากใส่เนี่ยสามารถใส่ได้หมดครับ โดยเขาเน้นเนี่ยเสื้อผ้าของเขาออกมาในทิศทางที่เป็นรูปแบบของ hoodie เสื้อยืดเท่ๆ แล้วก็พวกเครื่องประดับต่างๆ ที่มีความเท่ผสมผสานกับความเรียบง่ายที่หยิบจับได้ง่าย และมีความยูนิเซ็กอยู่ในนั้นฮะ มากันต่อฮะในปี 2017 ครับ Palm Angels ได้ทำการเปิด Pop Up Store ชั่วคราวที่โตเกียวประเทศญี่ปุ่นฮะ มาในธีม Lonely Heart Club โดยไอเทมนะฮะ จะเน้นไปทาง Collection Fall Winter ปี 2017 ครับ กับพวกเสื้อยืดวินเทจ ไอเทมเครื่องประดับใดๆต่างๆเนี่ยก็บุกเอามาขายที่ช็อปนี้เช่นกันนะฮะ ซึ่ง store นี้นะฮะ เปิดแค่เดือนกรกฎาคมจนถึงแค่ตุลาคมในปีเดียวกันนั่นเองฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณไปที่โตเกียวก็ไม่เจอแล้วนะ Pop Up Store นี้นะฮะ ปิดไปตั้งแต่ปี 2017 แล้วนะครับ มากันต่อฮะ ปีนี้นะครับ ถือว่าเป็นปีทองของ Palm Angels เลยก็ว่าได้นะครับ นั่นคือปี 2018 ครับ เขาได้เปิดตัว Collection Capsule ร่วมกับ Playboy Party นะครับ แล้วยัง collab กับ Under Armour กับ Collection ที่มีชื่อว่า Recovery ครับเขาเนี่ยออกแบบเสื้อผ้าเพื่อให้นักกีฬาฟื้นตัวได้เร็วขึ้นหลังออกกำลังกาย เฮ้ยเจ๋งว่ะอันนี้เป็นอะไรที่เท่มาก ดูรูปก็เท่แล้วนะครับ ยังไม่หมดฮะ แบรนด์ยังเปิดตัวคอลเลกชันที่ทำร่วมกับรองเท้าแตะ Suicoke นะครับ ใส่สบายมาก Suicoke นะครับผม และในปีเดียวกันฮะ Palm Angels ก็ได้เปิด flagship store ที่มาเก๊าประเทศฮ่องกงด้วยฮะ บอกเลยครับผมว่าปีนี้เนี่ยโคตรรุ่งเลยนะฮะ Palm Angels ต่อมาฮะในปี 2019 ครับ Palm Angels ครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งฮะยังคงจับมือร่วมกับ Under Armour ฮะเพื่อพัฒนาคอลเลกชัน Recovery ต่อไปครับ ซึ่งครั้งนี้นะฮะ sneaker ปล่อยมาแล้วไง โคตรล้ำ <laughs> รวมถึงเสื้อผ้านะฮะที่อยู่ในคอลเลกชันนี้นะครับ เป็นรูปแบบที่โคตรจะอนาคตเลยนะครับผม futuristic มาก ๆ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นนะฮะในปี 2020 นะครับผม Palm Angels ก็ได้เงียบ ๆ ไป แต่เขากลับมาผงาดอย่างยิ่งใหญ่ในปี 2021 ฮะ แค่ปีนี้ปีเดียวนะฮะ พูดเลยว่าคนที่เป็นสาวก Palm Angels เนี่ยหมดตังค์กันไปเยอะแยะเลยละครับผมว่าเขาเนี่ยปล่อยคอลเลกชันมาเยอะแยะเลยฮะ เริ่มกันที่คอลเลกชัน Fishing Club ครับ ต้อนรับหน้าร้อนนะฮะที่เขานะฮะได้ใช้สีสันและลวดลายต้นปาล์มให้มันสดใสรับลมร้อนครับ มาต่อกันที่คอลเลกชันรับหน้าหนาวฮะที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะฮะคอลเลกชันนี้เนี่ยจะเน้นหนักไปที่tracksuit แบบพิมพ์ลาย เสื้อโค้ทขนสัตว์ แล้วก็มีดีไซน์อื่นที่สามารถสวมรับลมหนาวได้อย่างสบายๆเลยนะฮะมาต่ออีกหนึ่งคอลเลกชันนะฮะที่ผมว่าก็พลาดไม่ได้เช่นเดียวกันนะฮะเป็นการ collab กับแบรนด์ Missoni นะฮะที่เป็น craft brand จากอิตาลีนะฮะซึ่งเป็นแบรนด์ craft เนี่ยทำพวกผ้านู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ โดยคอลเลกชันนี้นะฮะเป็นการผสมผสาน DNA ความเป็นอิตาลีออกมาได้อย่างลงตัวครับ คุณฟรานเชสโกนะฮะเขาบอกว่าอยากให้มันดูออกแบบ urban แบบคนเมืองอะไรสักนิดนึง โดยการเน้นไปที่โทนสีอุ่น เพื่อให้ใส่และดูรู้สึกสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นนะฮะ ปี 2020 ไม่ได้ทำไง ปี 2021 เนี่ยเหมือนเขาอัดอั้นใส่กันมาอย่างเต็มที่ฮะ นี่ครับ Palm Angels X Team Wang เป็นการ collaboration กันระหว่างศิลปินชื่อดังนะฮะ คุณแจ็คสันแวงนะครับ โดยมีคอลเลกชันที่มี 8 ดีไซน์แบบยูนิเซ็กมาในธีม The Night at the Beach เป็นการที่ Palm Angels เขาทำขึ้นมานะฮะ เพื่อที่จะตีตลาดเอเชียอย่างแท้จริงเลยนะครับ และเขานะฮะได้collab ร่วมกับแจ็คสันแวงนะฮะจากวง GOT7 ที่เป็นแบบ เบอร์ต้นๆของเอเชียอยู่แล้วนะครับ พูดเลยว่าตีตลาดสำเร็จนะฮะ และบวกกับการที่แบรนด์ตัวเองเนี่ยได้เปิด store ตามหัวเมืองใหญ่ 4 แห่งในจีน และรวมถึงบ้านใกล้เรือนเคียงของเราด้วยนะครับ เลยทำให้มัน peak มาก ๆ กับ Palm Angels ในตอนนั้นนะครับผมและยังไม่หมดฮะ กับอีกคอลเลกชันที่โดดเด่นในปี 2021 นะฮะ ของ Palm Angels ก็คือ Eyewear Collection ฮะ โดยที่คุณฟรานเซสโกได้บอกว่าแว่นตาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่อยู่คู่กับ Palm Angels เพราะแบรนด์เนี่ยเริ่มต้นที่แคลิฟอร์เนีย ดังนั้นแว่นกับแสงแดดมันคือของที่คู่กัน ซึ่งเขาบอกมาเลยนะฮะว่าปี 2020 ที่ผ่านมาเป็นปีที่ทางแบรนด์และตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้ขยับขยายอะไรมากนัก เป็นปีเงียบๆ พอกลับมาในปี 2021 เลยจัดใหญ่ไปเลยนะฮะ แถมให้ในอีก 1-2 ปีข้างหน้า แบรนด์ Palm Angels ตั้งใจจะขยายสาขาไปอีก 5-10 สาขาในทั่วสหรัฐและโซนยุโรปด้วยครับ ผมบอกเลยนะฮะว่าสบายทำได้อยู่แล้ว ถัดมาฮะในปี 2022 ปีนี้นั่นเองนะครับผมพูดเลยว่า Palm Angels เนี่ยก็เฟี้ยวไม่แพ้ 2021 ครับ เขาได้เปิดตัวต้นปีฮะด้วยเสื้อยืดเท่ๆ ที่ร่วมมือทำกับกันน่าฮะแรปเปอร์หนุ่มที่เพิ่งจะปล่อยอัลบั้ม DS Forever ออกมานะครับผม ซึ่งเสื้อยืดเนี่ยจะเป็นการพิมพ์ลายที่ดูเหมือนเป็นการพ่นสเปรย์แต่มันเป็นการพิมพ์นะ กับคำว่า just for PC กับคำว่า pushing P since 2015 เห็นไหมคำว่า pushing P คำว่า P เนี่ยมันกำลังดังมาก ๆ ให้สอดคล้องนะฮะกับดีไซน์อัลบั้มของกันหน้านั่นเองครับผม อ่ะ ยังไม่หมดนะฮะ ไปต่อเลยนะครับผม เพราะเดือนที่ 2 นะฮะ เมื่อกี้เนี่ยมกราเท่านั้นนะ เพิ่งตัดภาพไม่ได้เดือนกุมภานะฮะ นี่เลยครับผม Showcase Collection 2022 ฮะเขาได้จัดออกมานะฮะ โดยที่คุณฟรานเชสโกเนี่ยตั้งใจจะโชว์ผลงานของ Fall Winter 2022 ที่ยังไม่ได้ปล่อยออกมาให้จำหน่ายนะฮะ แต่เขาอยากอวดนะฮะ อยากให้เห็นคอนเซปต์ไง ว่าคอนเซปต์มันเฟี้ยวขนาดไหน แรงบันดาลใจเนี่ยเขามียังไง ซึ่งแรงบันดาลใจของเขานะครับมาจากลอสแองเจลิสเมืองต้นแบบแบรนด์ของเขานะครับ และพิเศษไปกว่านั้นนะฮะ บนเวทีฮะจะมีเสื้อผ้าที่มาจาก The 8 Moncler Genius Palm Angel Collection ครับ เป็นผลงานที่ออกแบบร่วมกับแบรนด์ที่เขาเป็น consult ฮะ นั่นคือ Moncler นั่นเองนะฮะ ภายใต้คอนเซปต์ที่มีชื่อว่า Harmony ซึ่ง Harmony นะฮะ แปลว่าการผสมผสานนั่นเองครับผม เขาก็เลยได้นำอัตลักษณ์ของ 2 แบรนด์เนี่ยเข้าไว้ด้วยกันผสมผสานกันอย่างลงตัวนะครับ โดยจุดเด่นของเสื้อผ้าคอลเลกชันนี้ฮะ คือการดีไซน์ที่เรียบหรูตามฉบับของ Moncler มาปักลวดลายที่มีกราฟิกแบบ Palm Angels ครับ ส่วนอีกเซตหนึ่งที่อยู่บนเวทีโชว์ฮะคือ The Mood for Sunny Days ครับ เป็น Spring Summer 2022 Collection นะฮะ ที่มีความโดดเด่นตามฉบับลวดลายของ Palm Angel นะฮะเขานะฮะได้นำลวดลายของต้นปาล์มมาตีพิมพ์บนเสื้อผ้าดีไซน์สุดเท่ ดูใส่สบายมาก ๆ นะ เอาจริงๆแล้วเนี่ย แล้วก็ยังมีนี่ฮะ ปรับปรุงชุด tracksuit ของเขา ให้มันดูมีความเท่และมีความหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ บอกได้เลยว่าเปิดต้นปี 2022 แค่ showcase เท่านี้ เตรียมเสียตังค์กันได้เลยนะครับผม และปัจจุบันนะครับ Palm Angels ถูกซื้อไปอยู่ภายใต้บริษัทที่ผลิต และจำหน่ายสินค้าแฟชั่นร่วมสมัยจากอิตาลีอย่าง New Grad Group ครับ ซึ่ง New Grad Group นะฮะเขาก็เป็นเหมือนบริษัทที่รับเป็น multi-label brand นะฮะ มีเยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นนะฮะมี Off-White อยู่นั้นด้วยนะครับผม โดย Palm Angels นะฮะสำนักงานใหญ่ของเขาเนี่ยจะตั้งอยู่ที่เมืองมิลานประเทศอิตาลีฮะและตอนนี้นะฮะ store ของแบรนด์เนี่ยมี 7 จุดใหญ่ๆ นี่ไม่รวมที่อิตาลีนะเขาจะมีที่ไมอามี่รัฐลอสแองเจลิสเมืองเฉิงตูเซี่ยงไฮ้อู่ฮั่นปักกิ่งประเทศจีน แล้วก็มีที่ประเทศมาเก๊าก็มีเหมือนกัน และสุดท้ายฮะที่กรุงเทพเมืองเทพสร้างของเราก็มีเช่นเดียวกันนะฮะ ซึ่งช็อปไทยนะฮะก็จะอยู่ตามห้างนะฮะลองไปหาดูได้นะครับผม หรือถ้าเกิดไม่ใช่ store หลักของ Palm Angels ครับเขาก็มีอยู่ใน Luxury Retailer กว่า 210 ล้านทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Colette Barney Saks Fifth Avenue นะฮะ แล้วก็มีอีกเยอะแยะมากมายให้ไล่วันนี้นะครับผมก็รายการจะยาวสัก 5 ชั่วโมงนะฮะ ไม่น่าทันนะครับ เอางี้แล้วกัน ถ้าเกิดไม่รู้จะไปซื้อที่ไหน online store มีจบเลย เป็นไงบ้างฮะกับแบรนด์น้องใหม่อย่าง Palm Angels นะครับแบรนด์แฟชั่นที่เพิ่งก่อตั้งมาเมื่อ 7 ปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะต้องบอกเลยนะครับผมว่าไม่ธรรมดาฮะเพราะแบรนด์ของเขาเนี่ยมี DNA ที่โคตรชัด และเขาเนี่ยได้นำวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของ street culture ฝั่งอเมริกัน มาร่วมกับความเป็นตัวตนของเขาที่เป็นคนอิตาลีได้อย่างลงตัวนะฮะ เอาเป็นว่าอัตลักษณ์แบรนด์ของเขาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากๆนะฮะและหนึ่งสิ่งนะครับที่เราได้เรียนรู้นะฮะจากคุณฟรานเซสโกนะฮะนั่นคือการแบ่งเวลาฮะเขาแบ่งเวลาดีมากนะ เห็นไหมเขาแบ่งเวลาขนาดไหน เขาไม่เคยลืมการแบ่งเวลาให้กับครอบครัวของเขาครับ นี่คือสิ่งที่น่าเคารพกับฟรานเซสโกมากๆนะครับผมแต่ถ้าเกิดสมมติคนที่ดูอยู่ตอนนี้ ก็อย่าไปโหมงานหนักขนาดนั้นนะฮะก็จริงๆก็สามารถแบ่งเวลาให้ตัวเองเนี่ยมีเวลาพักผ่อนมากขึ้นก็ได้ หรือว่าเราอาจจะมีเวลาออกกำลังกายให้กับตัวเองสักนิดสักหน่อยก็ยังดีเหมือนกันนะครับผม จบไปแล้วครับผมกับ FAVhistory ในเทปนี้นะฮะกับแบรนด์ Palm Angels นะครับผมเป็นไงกันบ้างฮะคอมเมนต์บอกกันได้ หรืออยากให้ผมเปิดประวัติแฟชั่นกับแบรนด์ไหนนะฮะคอมเมนต์บอกด้านล่างนี้ได้เลยนะฮะก่อนจะจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ และกด Subscribe Channel coolkidsth ไว้ด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมพูดกันแบบตรงๆฮะยิ่งยอด Subscribe เยอะเนี่ยมันจะมีผลต่ออัลกอริทึมที่ทำให้อัลกอริทึมเนี่ยมันถูกจับไปให้คนเนี่ยมองเห็นมากขึ้น และจะทำให้รายการเรามีวิวมากขึ้น และในเมื่อถ้ารายการเรามีวิวมากขึ้น คนก็จะดูเยอะถูกไหมพอคนดูเยอะสปอนเซอร์ก็จะเข้าสปอนเซอร์เข้าเราก็จะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปพูดตามตรงฮะก็จะมีเงินฮะในการลงทุนทำคลิปต่อไป เห็นไหมล่ะคลิปเราตัดต่อปั๊บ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 เงินทั้งนั้น เนี่ยทำมาเป็น10เทปแล้วไม่ได้เงินสักบาทเลยไหว้แล้วฮะไหว้แล้วขอร้อง subscribe กราบเลย กราบขอร้อง subscribe นะไหว้แล้ว ช่องนี้ไม่ได้มีแต่รายการแรปจริงๆร้องไห้แล้วสวัสดีครับ